ต้นไม้โตโตทำไมถึงมันอยู่ในนี้ได้ยังไงล่ะ
แล้วโตเป็นบ้านได้เปล่า
ทำไมเนาะเก้าอี้ไม้มันไม่มีใบไม้ แล้วต้นไม้ออกลูกเป็นกระต่ายได้เปล่าอ่ะ
แล้วไม่มีฝนแม่ใหญ่เท่าช้างอย่างเนี้ย ทำไมมันไม่ร่วงขึ้นฟ้าบ้างอะ
ทำไมใบไม้เป็นสีรุ้งไม่ได้
ทำไมมันนิดเดียวเนี่ยเก็บของใหญ่ๆได้ตั้งเยอะ
จากหนึ่งคำถาม สู่ล้านเทคโนโลยี ทุกสิ่งเป็นไปได้ แค่เริ่มคิด เริ่มทำ เพื่ออนาคตใหม่ของเมืองไทย คิดเพื่ออนาคต เครือซีเมนต์ไทย